สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับผู้รักษาประตูนะครับที่ top ร้อยเนี่ยใช้กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนักเตะ Ultimate เนี่ยเข้ามาหมดแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ที่เราจะจัดผู้รักษาประตูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ภายใต้กิจกรรม พี โอ ที เอส นะครับ รวมถึงนักเตะ Ultimate ทุกคน เข้ามาแล้วยกเว้นคนเดียวคือเวนิซิอุสนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับผู้รักษาประตูนะ โอเค อ่ะและ top ร้อยนะครับใช้กันตามนี้เลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับอันดับสิบนะครับได้แก่เมยองร่างนี้เลยครับตัว Overall เก้าสิบแปดนะครับเมยองร่างนี้ครับจาก เอ ซี มิลานนั่นเองครับ skill boost ของเขาก็คือในเรื่องของการรับลูกนั่นเองครับในเรื่องความถนัดเท้าหรือว่าพลังงานเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับยังไงก็อยู่ยาวๆเก้าสิบนาทีแน่นอนนะฮะมูลค่าเมยองร่างนี้นะครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสาม ล้านครับมาดูในเรื่องของคุณสมบัติของเขาบ้างแล้วกันครับการพุ่งตัวครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับการควบคุมตำแหน่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบครับการตอบสนองหนึ่งร้อยเก้าการรับลูกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่การเตะบอลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของปฏิกิริยานะครับหนึ่งร้อยหกครับดูความเร็วหน่อยก็ดีครับเนี่ยหกสิบห้าอะไรประมาณนี้นั่นเองครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรครับเกมรุกเกมรับกลางๆครับโดยปกติผู้รักษาประตูก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเกมรุกเกมรับเนี่ยเท่าๆกันนะไม่มีใครที่แบบเกมเกมรุกสูง <laughs> ไม่มีนะมีแต่เกมรุกเกมรับกลางๆประมาณนี้นั่นเองครับและเมยองร่างนี้นะครับมีผู้ใช้งานถึงสองทีมครับสองทีมแต่สองทีมก็พอที่จะทำให้เขาติดอันดับสิบได้นั่นเองนะฮะและอันดับเก้าครับคนนี้ก็ยังติดมาอยู่นะยังติดโผอยู่นั่นเองนะฮะนั่นก็คือ ปีเตอร์ชไมเคิลนั่นเองครับอ่าพี่ก็ยังใช้อยู่นั่นเองครับก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะใช้ได้ดีอยู่ครับก็ยังมีลูกลูก super save ให้เห็นเรื่อยๆนะครับแต่บางทีก็เหวอเหมือนกันนะ <laughs> มันแล้วแต่ลูกด้วยแหละบางลูกก็แบบควรจะเข้าบางลูกก็ไม่ควรจะเข้าอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็เข้านะ <laughs> ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ล้านนะครับยักษ์เดนร่างนี้ครับจากไอคอนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะฮะคุณสมบัตินะครับการพุ่งตัวครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าการควบคุมตำแหน่งนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับการตอบสนองครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่การรับลูกอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับปฏิกิริยาหนึ่งร้อยเจ็ดครับความเร็วความเร็วในเรื่องของการวิ่งห้าสิบหกครับอาจจะไม่อาจจะไม่เร็วสักเท่าไหร่นะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรครับเกมรุกเกมรับกลางๆตามที่บอกนะเมื่อกี้เมยอง ลืมบอกไปนะเมื่อกี้ไม่มีพลังแฝงใช่ไหมนี่ปีเตอร์ชไมเคิลครับมีพลังแฝงด้วยนะนี่มีความเป็นผู้นำ พยายามเตะมุมนะก็คือในเรื่องของการแบบวิ่งไปหม่งลูก corner อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีตรงนี้ แปลกๆกว่าเพื่อนนะเออ ร่างนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่อันดับ เก้านั่นเองครับ มีผู้ใช้งานอยู่ สาม ทีมนั่นเองครับ ก็ชไมเคิลก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ข้อดีของไอคอนก็คือมันจะมีค่าลิงก์เคมีให้เรานะครับ ก็ทำให้ ซี บี เนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสมากว่าจะเป็นแบบลีกเดียวกันหรือเปล่านะ ซึ่งชไมเคิลเนี่ยทำได้ดีนั่นเองนะฮะ และอันดับแปดครับต้องบอกว่ามาแบบยกคณะเลยนะ ยกคณะ ที โอ ที เอส มาเลยนั่นเองครับ ก็กินกันไม่ลงอ่ะ เอาเอาง่ายๆเลยนะครับ กินกันไม่ลงนะครับ อันดับแปดนะครับ มีผู้ใช้งานถึง สี่ ทีมนะครับ คนแรกก็คือกูตัว ที เอส นั่นเองนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด ล้านนั่นเองนะฮะ skill boost ของเขาก็คือในเรื่องของการตอบสนองครับจากเรียลมาดริดนั่นเองนะครับ คุณสมบัติการพุ่งตัวนะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ครับ การควบคุมตำแหน่งครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ครับ การตอบสนอง หนึ่งร้อยแปด การรับลูก หนึ่งร้อยแปด เช่นกันครับ ปฏิกิริยา หนึ่งร้อย ครับ ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับกลางๆนะครับ คุณสมบัติเนี่ยนี่อันนี้เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือในเรื่องของการขว้างลูกไกลนั่นเองครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีข้อดีก็คือในเรื่องของเกมโต้กลับ counter attack นะครับ ออกบอลเร็ว ปาบอลไกลประมาณนี้นั่นเองนะครับ อันดับ แปด คนที่ สอง ก็คือฮูโกยาริสนั่นเองครับ skill boost เหมือนกันก็คือการตอบสนองนั่นเองครับ จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ โดย overall เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะหนึ่งก็คืออยู่พรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็เป็นตัว overall ที่สูงที่สุดของพรีเมียร์ลีกเนาะ คิดว่านะ ก็เลยได้รับความนิยมอยู่นั่นเองครับ stat นะครับ การพุ่งตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ครับ การควบคุมพื้นที่ การควบคุมปิดช่องอะไรพวกนี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ครับ การตอบสนองอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ครับ การรับลูกครับอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ความเร็วในการวิ่งเออ อันนี้อาจจะดีนะ เจ็ดสิบสาม ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับกลางกลางนั่นเองฮะ พลังแฝงนะครับก็คือในเรื่องของความเป็นผู้นำแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองนะครับ และอันดับ แปด คนที่ สาม ครับ นั่นก็คืออลิซอนนั่นเองครับ ราคาถูกกว่าอันดับ แปด ใน สอง คนแรกที่ผ่านมาเนาะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นแบบ overall ที่ เก้าสิบหก นั่นเองนะครับ ราคาอยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ล้านนั่นเองนะครับ skill boost ก็คือ number one ครับ หรือว่าเบอร์หนึ่งนั่นเองครับ จากลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ stat นะครับก็คือในเรื่องของการพุ่งปัดนะครับ หนึ่งร้อยสี่ ครับ การควบคุมพื้นที่ผู้คุมตำแหน่งนะครับ ปิดช่องอะไรพวกนี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ครับ การตอบสนองอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด การรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ครับ การเตะนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เท่านั้นเองนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับกลางๆนั่นเองครับ คุณสมบัติก็คือขว้างลูกไกล เออ อันนี้มีคุณสมบัติมาให้นั่นเองครับ ใครที่เป็นแฟนหงแดงนะครับ อลิสันก็ไม่ควรจะพลาดนั่นเองนะครับ และนี่คืออันดับ แปด นั่นเองนะ และอันดับ เจ็ด นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่พี่เล็งไว้อยู่นั่นเองนะฮะ นั่นก็คือกลูตัวร่าง Ultimate นั่นเองครับ overall เก้าสิบแปด นะครับ ราคาอยู่ช่วงประมาณ ห้าสิบสามถึงหกสิบ ล้านแล้วนะ ราคาเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับ ใครที่คว้าช้าไปหน่อยก็อาจจะได้ราคาที่แพงขึ้นนะ แต่ว่า ลองดูศุกร์หน้าอีกทีเนื้อศุกร์หน้าในเรื่องของแต้ม Ultimate เนี่ยมันจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคิดว่าช่วงนั้นน่าจะมีการเทขายกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ถ้าเก็งผิดก็ขออภัยด้วยนะ แต่พี่คิดว่าถ้าเราซื้อรอบนี้ไม่ทันครับ ไปซื้อวันศุกร์อีกทีหนึ่ง ซึ่งพี่คิดว่าเงิน ห้าร้อย ล้านของพี่เนี่ยก็น่าจะได้ใช้วันศุกร์นี่แหละนั่นเองนะครับ skill boost ก็คือ number one เอออันนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ จากเรียลมาดริดเหมือนเดิมนั่นเองครับ ในเรื่องของ stat ครับมีเพิ่มขึ้นมา โอ้โห นี่ครับ การพุ่งตัวของผู้รักษาประตูครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ การควบคุมพื้นที่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ การตอบสนอง หนึ่งร้อยสิบสี่ การรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ครับ ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ หกสิบหก นั่นเองนะครับ ความสูงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พลังแฝงเหมือนเดิมนะครับ ก็มี stat ที่เพิ่มเข้ามาเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ จาก เก้าสิบเจ็ด เป็น เก้าสิบแปด คือตัวร่าง ulti นะครับ มีผู้ใช้งานถึง ห้า คนครับ ห้า ทีมนั่นเองนะครับ และอันดับ หก นะครับ มาแรงแซงทางโค้งแน่ๆครับ นั่นก็คือปีเตอร์เช็คนั่นเองครับ ไม่น่าเชื่อว่า Overall เก้าสิบสี่ นะครับ จะมีผู้ใช้งานถึง หก ทีมเลยนะฮะ ใน top ร้อยนะครับ เท่าที่พี่เคยเจอนะ วี เอส เอ นะครับ ก็ถือว่าเหนียวเหมือนกันนะ คือแบบยิงยาก ลูกที่คิดว่าจะเข้าแบบพุ่งปัดเฉยอ่ะ เออ เพราะว่าเราเจอผู้รักษาประตูเยอะที่สุดแล้วนะ ดังนั้นปีเตอร์เช็คเนี่ยก็ยอมรับจริงๆว่าเหนียวจริงๆนะฮะ คือแบบยิงยากจริงๆนะ เป็นไอคอนจากอาร์เซนอลนะฮะ ไม่ใช่เชลซีนะฮะ ยังไม่เปลี่ยนนะ <laughs> ยังไม่เปลี่ยนให้นะฮะ คิดว่าร่างใหม่อาจจะเป็นเชลซีนะ เพราะว่ามีการปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ stat การพุ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ การควบคุมพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ครับ การตอบสนองครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ การรับลูกนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ การกระโดดอยู่ที่ แปดสิบ ครับ แล้วก็การวิ่งนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับกลางๆนั่นเองครับ พลังแฝงก็คือการขว้างลูกไกลแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับนอกจากพลังแฝงนะครับปีเตอร์เช็คเขายังเป็นไอคอนด้วยนั่นเองครับทำให้ในเรื่องของการเชื่อมนะครับ เชื่อมค่าเคมีกับกองหลังเนี่ยมันมันดูง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ และอันดับ หก นะครับ มีผู้ใช้งานถึง หก ทีมนั่นเองครับ ก็ถือว่าไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ โดย Overall เก้าสิบสี่ เนี่ยมีคนใช้งานตั้ง หก คนเนี่ยและอันดับ ห้า ครับก็ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนไปมากๆเลยครับ จากติด top สาม นะ ในรอบที่ผ่านมานะครับ รอบนี้นะครับเขาอยู่ที่อันดับ ห้า นั่นเองครับ ได้แก่ดอนนารุม่าร่างทองร่างนี้นั่นเองนะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกจุดเก้า ล้านนั่นเองครับ skill boost ของเขาคือการตอบสนองนะครับจากปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองฮะ คุณสมบัติครับเนี่ย stat ก็ยังดีอยู่นะนี่ยังดีอยู่นะเนี่ย การพุ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ การควบคุมตำแหน่งครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ครับ การตอบสนองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ การรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อย นั่นเองครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ความเร็วในการวิ่งครับอยู่ที่ หกสิบสาม นั่นเองนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับกลางๆนั่นเองครับ ไม่มีพลังแฝงใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันดับ ห้า นะครับ มีผู้ใช้งานถึง เจ็ด คนนะครับ ก็ยังมีความนิยมอยู่นั่นเองครับสำหรับดอนร่างทองร่างนี้นั่นเองนะครับ อันดับ สี่ ครับต้องบอกว่าร่างนี้นะครับได้รับความนิยมถึง สิบเอ็ด ทีมเลยนั่นเองนะฮะ เป็นร่างที่มีพลังแฝงแบบ เป็น limited อ่ะนั่นก็คือมานูเอล นอยเออร์นั่นเองนะครับ ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง ล้านนั่นเองนะครับ จะบอกว่าคนไทยเนี่ยใช้เยอะมากๆเลยนะฮะ skill boost คือการตอบสนองครับจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ คุณสมบัติครับการพุ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ครับ การควบคุมตำแหน่งปิดมุมอะไรพวกนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ครับ การตอบสนองอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า การรับลูกนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ การเตะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ครับ ความเร็วในการวิ่งนะครับอยู่ที่ หกสิบแปด นั่นเองครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับกลางๆนั่นเองครับนี่ครับคุณสมบัติของเขานะครับนี่ นอกจากความเป็นผู้นำนะครับ ความลูกไกลนะครับที่ผู้รักษาประตูควรจะมีนะครับนี่ตรงนี้เลยครับ การดวลตัวต่อตัวเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยนอยเออร์เนี่ยมี เอกลักษณ์มากๆเลยนะฮะเนี่ยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดขายของนอยเออร์นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าร่างนี้นะครับคนไทยเนี่ยอยู่ในลีกใหญ่ๆดังๆเนี่ย เยอะมากๆเลยนะฮะลองไปหาดูนะว่าอยู่ลีกไหนกันบ้างนะครับ และอันดับสามจะบอกว่าอันดับสามนี่แบบโอ้ยคนคนบ่นเยอะมากเลยนะ คนบ่นเยอะมากเลยนะ แต่เอาจริงๆนะ ตอนที่พี่เล่น วี เอส เอ ครับ เจอแต่คนนี้เลยอ่ะเอาง่ายๆเลยครับ นั่นก็คือ คาซิยาสนั่นเองครับ ราคานี้ครับเป็นราคาเหมาๆคุ้มๆนั่นเองครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดสอง ล้านนะครับ ราคาน่าจะนิ่งแล้วล่ะนะครับ ใครที่เริ่มต้นเล่นนะครับ พี่ว่าคาซิยาสเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการไต่ rank ได้ดีนั่นเองนะครับ skill boost ของเขาก็คือ number one ครับ ไอคอนจากเรอัลมาดริดนั่นเองนะฮะ stat นะครับ การพุ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ครับ การควบคุมพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ครับ การตอบสนองอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ การรับลูกอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ การกระโดดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบแปด นั่นเองนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรครับ อ่า ในเรื่องของรูปร่างนะครับ ก็อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ เกมรุกเกมรับกลางๆครับ คุณสมบัตินี่คือขว้างลูกไกลนั่นเองครับ อืม ก็ตัวนี้ก็มีข้อดีก็คือเป็นไอคอนไง สามารถที่จะเชื่อมค่าเคมีได้นะฮะนี่ครับ ตรงนี้สามารถเชื่อมค่าเคมีได้นั่นเองนะฮะ คาซิยานะครับต้องบอกว่ามีผู้ใช้งานถึง สิบสาม ทีมเลยครับใน top ร้อยนั่นเองครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ และอันดับสองก็ถือว่าเป็นตัวน้องใหม่มาแรงแล้วกันครับ แต่ว่าด้วย overall เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของผู้รักษาประตูนั่นเองครับ นั่นก็คือเมยองร่าง ulti นั่นเองนะฮะนี่ร่างนี้เลยครับข้างๆนะศาสตร์เลยนะ ข้างๆนะศาสตร์เลยนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ล้าน แหม ราคางดงามเหลือเกิน skill boost ก็คือในเรื่องของการตอบสนองครับจาก เอ ซี มิลานนั่นเองครับ มาดู stat ของเขาครับ stat ดีนะ การพุ่งตัวครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ การปิดมุมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ครับ การตอบสนอง หนึ่งร้อยสิบหก ครับ การรับลูก หนึ่งร้อยสิบสาม ปฏิกิริยา หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ ความว่องไวอยู่ที่ หกสิบห้า การเตะนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับ การกระโดด เก้าสิบหก ครับ ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ ตามที่บอกนะก็คือไม่มีพลังแฝงนะ แต่เหนียวอ่ะ เออ เหนียวอ่ะ โออหนึ่งร้อยนั่นเองนะฮะมีผู้ใช้งานเมยองร่างนี้ครับอยู่ที่ สิบห้า ทีมนั่นเองครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะเยอะอยู่ เพิ่งเข้ามาครับราคา สองร้อย ล้านมีคนใช้ สิบห้า คนก็ถือว่า โอ้สุลต่านดีๆนั่นเองนะฮะ และอันดับหนึ่งนะครับโอ้โห ร่างนี้นี่จะเหนียวไปไหนจะเหนียวไปไหนแบบมาสามซีซั่นนะครับก็ยังติดอันดับหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือแอดวินฟานเดอร์ซานั่นเองครับราคาอยู่ช่วงประมาณสัก สามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยสามสิบ ล้านนั่นเองครับมีช่วงหนึ่งครับลงมาอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อย ต้นๆเนาะ สองสามร้อย ต้นๆประมาณนี้ครับช่วงที่เขาเทขายแรกๆนะวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็โดนโดนผลกระทบอยู่นะนาซานะ skill boost นาซาก็เป็นในเรื่องของการตอบสนองนั่นเองครับไอคอนจากอาแจกนั่นเองครับคุณสมบัติเนี่ยครับก็ยังดีอยู่นะการพุ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดครับการควบคุมพื้นที่ครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบการตอบสนองหนึ่งร้อยยี่สิบสองการรับลูกครับหนึ่งร้อยสิบสามการเตะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามเช่นกันนะครับปฏิกิริยาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับการกระโดดเก้าสิบแปดครับความเร็วอยู่ที่ห้าสิบแปดนั่นเองนะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรครับเกมรุกเกมรับนะครับก็กลางๆประมาณนี้นะครับคุณสมบัติก็คือขว้างลูกไกลนั่นเองครับผู้ใช้นาซาครับอยู่ที่ยี่สิบสี่ทีมนะครับก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะแต่แค่อาจจะปริมาณลดลงนะครับแต่สุดท้ายแล้วนาซาก็ยังได้รับความไว้วางใจให้เป็นอันดับหนึ่งของผู้รักษาประตูท็อปร้อยใช้กันอยู่นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นหนึ่งใน key man สำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยครับการที่เราเซฟได้นะครับก็มีผลถึงแบบขั้นแพ้ชนะได้เลยนะเอาอย่างง่ายๆเลยนะครับยูฟ่ารอบชิงชนะเลิศที่ผ่านมานะครับคือแบบว่า Man of the Match นะครับไม่ใช่กองหน้านะไม่ใช่กองหน้านะครับนั่นคือผู้รักษาประตูนะครับอย่างกูตัวนั่นเองครับโอ้โห super save แบบ จนทำให้แบบ ชนะเหนียวมาก อะไรประมาณนี้นั่นเองครับแต่ยังไงก็ตามนะครับในเกมกับชีวิตจริงเนี่ยมีความแตกต่างกันนะบางทีก็ตรงเป็นตุงเหมือนกันนะครับในเกมนั่นเองนะฮะปั่นโค้งๆปั่นเบาๆก็ยังเข้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูสุดท้ายแล้วก็คือในเรื่องของความอุ่นใจนั่นเองครับก็มีไว้ก็ทำให้เราอุ่นใจนะในเรื่องของเกมรับประมาณนี้นั่นเองครับก็ยังไงก็ตามนะครับก็ลองลองดูเป็นแนวทางไว้นะครับว่าชอบคนไหนก็ลองเลือกเลือกดูนะครับท็อปสิบก็ประมาณนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ